อ่ะพี่ถามถึงความเนิร์ดมาเวลของนนนแล้วกันว่ามันระดับไหนยังไงลูก
ครับ ก็อาจจะลึกกว่าคนทั่วไปนิดนึงอะไรเงี้ยบางคนแบบถ้าสมมติแบบ
เออ
ดูหนังมาเวลมาอาจจะรู้แบบเกี่ยวกับหนังอะไรเงี้ยแต่เราก็ บางอย่างเราอยากรู้เพิ่มเติมอย่างเงี้ยเราก็ไป หาข้อมูลหรือว่าอะไรเพิ่มเกี่ยวกับใน comic อะไรเงี้ยว่าแบบว่าใน comic อันนี้มันที่มาจากตรงไหนในส่วนไหนของ comic อะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงเป็นชื่อนี้ทำไมถึงเป็นตัวนี้ทำไมถึงเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืมมันตอนไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยเราแบบว่าเป็นแฟนเขาแบบจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยไหม
น่าถ้าจะไม่ผิดน่าจะแบบช่วงอเวนเจอร์ภาคหนึ่งเลยฮะหลังจากแบบว่าที่มันเริ่มรวมทีมกันที่มันเริ่มมีแบบ
อ่าอ่าอ่า
อะไรออกมาเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็เหมือนว่าเราก็ฟังแล้วเหมือนอ๋อเราดูรายการแล้วมันเป็นแบบแฟนพันธุ์แท้มาเวลอะไรเงี้ยเราก็เริ่มเหมือนแบบโอเคเราเริ่มแบบเอ้ยมันน่าสนใจนี่คืออะไรนี่คืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมสำหรับเราเสน่ห์มันคืออะไรอ่ะสำหรับ
ผมว่าเสน่ห์มันคือเรื่องตัวละครที่หลากหลายแหละครับตัวละครที่หลากหลายตัวละครที่หลากหลายเนื้อเรื่องที่มันถูกผูกกันเป็นจักรวาลที่มัน
อ่า อืม
ใหญ่มากๆอะไรอย่างเงี้ยที่มันทำให้เราติดตามไม่ว่าจะแบบว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามอ่ะหมายว่าฮีโร่ตัวไหนเราอาจจะไม่ได้อินมากเราอาจจะแบบว่า ดูผ่านๆมันก็ยังเราก็ต้องเอ๊ะเราก็รู้ว่าเราต้องไปดูอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ่า ยกให้เป็นเรื่องไหนเป็นที่หนึ่งในใจวะ
ถ้าที่หนึ่งในใจน่าจะ Civil War อะไรอย่างเงี้ยครับใช่กัปตันอเมริกา Civil War
อืมทำไม
มันเป็นการมันใน แง่เราที่เราแบบว่าคนทำหนังอะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่ารู้สึกว่าเอ้ย
อ่าอ่าอ่า
ตัวละครมันเยอะมากเลยอะแต่มันเกมบทได้รู้สึกว่าเอ้ยมันพอดีไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อืมอืม
ใช่แล้วก็แบบบทที่มันดีมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอย่าง
มีแบบมีเกี่ยวกับ political บ้างมีอะไร crime บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืมอย่างก่อนหน้านี้ได้สัมภาษณ์ผู้กำกับอย่างคุณเจมส์กันอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างของความรู้สึกอ๋ออีกรอบอีกรอบเป็นไงบ้าง
ครับ รู้สึก จริงๆตอนรอตื่นเต้นมากอะไรเงี้ยเรารู้สึกดีใจมากที่แบบว่าเราเป็นแฟนเจมส์กันมากๆเลยอย่างเงี้ยแบบว่าเราตามดูงานเจมส์กันเราศึกษา
เออเออ
<laughs> งานเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีในการที่เราได้คุยกับผู้กำกับที่เราผู้กำกับในดวงใจของเราอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออเออเติม passion ในความเป็นเด็กฟิล์มของเราขึ้นมาว่าสุดๆเลย
สุดๆครับ สุดๆเลย
เออ
ใช่
ยังไงมัน
มันก็รู้สึกว่าเราก็อยากทำงานให้ดีแบบเขาแหละหมายถึงว่ามันก็เขาก็ทำงานที่ดีมากๆไม่ว่าจะแบบว่าทำงานอะไรออกมามันก็มีสไตล์ที่มันชัดเจนมีลายเซ็นของเขาที่มันชัดเจนมีแนวทางที่มันเขามากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมคุณมีกลุ่มหนังกลุ่มเพื่อนที่ดูมาเวลด้วยกันเนี่ยคุณเตคุณ
มีฮะ คุณเหน่งครับ
เหน่ง
คุณเต้คุณเหน่งเลย
เอออะไรกลุ่มแก๊งเนี้ยมายังไงแก๊งเขาเรียกมีแก๊งไหมมีชื่อแก๊งไหม
ครับ ชื่อถ้าชื่อแก๊งจริงๆมันชื่อแก๊งกีดอนซ่า
กี่เออเออเออ
มันเหมือนแบบเป็นชื่อโปเกมอนเทพสามตัวแล้วมันแบบเหมือนเอามารวมๆกันเลยมันก็เหมือนแบบว่ามัน
อ่าอ่าอ่า
เหมือนคุยกันว่าแก๊งเนี้ยมันจะเป็นแก๊งที่ ทุกคนจะมีจุดชอบเดียวกันนะทุกคนจะมีจุดชอบเดียวกันแต่มันจะมีบางเรื่องที่สมมติว่า
อ่า
มันผมกับพี่เตอย่างเงี้ยมันจะ intercept กันแต่พี่เหน่งจะไม่รู้เรื่องเลย
อา
กับมีเรื่องที่พี่เตกับพี่เหน่ง
เออ
จะรู้เรื่องกันเรื่องนี้แต่ผมไม่รู้เรื่องเลยหรือว่าเป็นเรื่องที่ผมกับพี่เหน่งรู้เรื่องกันแต่พี่เตไม่รู้เรื่องเลยอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่า
อืมๆ อาๆ
เหมือนแบบเป็นวงกลมสามวงที่มัน intersect กันพอดีแล้วมันมีจุดร่วมจุดเดียวกันแล้วก็จุดร่วมของคู่
อืม
ของกันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นเรื่องที่มันมันก็
อืม
คุยกันแชร์กันซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมเวลาเจอกันก็คือเม้าท์มอยเรื่องแบบหนังเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ก็เมาส์มอยส่วนใหญ่จะเมาส์มอยเรื่องชีวิต <laughs> เรื่องอัปเดตล่าสุดรับอัปเดตว่าชีวิตช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง
เออ เออ
หรือว่าโอเคนี่เราเดี๋ยวมาดูหนังด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าโอเคเดี๋ยวเราไปสะพานเหล็กกัน
อา อ๋อ
ไปสะพานเหล็กกันไปเดินเดินดูเดินช็อปเดินดูอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็มีความเนิร์ดที่มันแบบตรงกันบ้างไม่เหมือนกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ เห็น อืม อืมเมาท์หน่อยในกลุ่มเนี่ยใครเป็นคนแบบว่าเสียเงินกับการซื้อของ เห็นตอนนั้นมีดาบมีอะไรกันโอ้โฮเต็มที่เหมือนกันนะ
อ๋อ ของผมจะซื้อเป็นชิ้นใหญ่แหละ
อา
แต่นานๆซื้อทีแต่ถ้าสมมติว่าซื้อ ถ้าเรื่องใช้เงินเนี่ย เตตะวันอันดับหนึ่ง
เขาให้โซราชวัฒน์เนาะ
เต เตตะวันอันดับหนึ่งเขาให้โซราชวัตรอยู่แล้ว
เออ เออ
ใช่แบบว่าเหมือนเขาเคยเล่าว่าแบบว่าแบบอยู่ดีๆก็ ซื้อเลยซื้ออยากได้อยากได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็มี
เออๆ
feel หุนหันพลันแล่นของเขาอยู่
อาแล้วเราเป็นสายไหนใน3คนนั้นน่ะ
ไม่ถึงในใจไหน
สายกลุ่มของเราเนี่ยเราเป็นสายไหนในความเนิร์ดในเนี้ย
ใส่ ข้อมูลแหละใส่ข้อมูลเพราะว่า
อา
เราก็จะมาอัปเดตให้พี่ๆฟังว่า
เออ
เอาเหมือนเราอยู่ห้องเราก็จะแบบว่าฟังพอดแคสต์ฟังนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ
อา
โอเคเราก็มาอัปเดตพี่ฟังว่าเอ้ยพี่อันนี้มันเกี่ยวอันนี้ Easter egg อันนี้ใน trailer นี้ใน trailer นี้มี Easter egg สิ่งนี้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 
เออ
สิ่งเราต้องเตรียมการคาดคะเนก่อนที่เราจะเข้าโรงคือเราจะมีเรื่องเกี่ยวประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ครับพี่ๆครับแล้วเราไปดูกันในโรงครับ
อาโอเคงั้นสุดท้ายฝากแฟนๆมาชมหนังด้วยก่อน
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ Guardians of the Galaxy Volume 3 นะครับทุกโรงภาพยนตร์ครับ
โอเคค่ะ